สวัสดีค่ะนักศึกษาชั้นปีที่ห้าทุกคนนะคะ ขอต้อนรับนักศึกษาเข้าสู่การสัมมนาปลายภาค การฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ขั้นการปฏิบัติการสอนหนึ่งของภาคการศึกษาที่ หนึ่งทับสองห้าหกสี่ ซึ่งนักศึกษาได้มีการดำเนินการ แล้วก็ฝึกประสบการณ์ปฏิบัติการสอนครบถ้วนเป็นเวลาหนึ่งภาคการศึกษาแล้วนะคะ เราจะมาทบทวนงานและสิ่งที่เราต้องดำเนินการกันในช่วงต่อไปค่ะ ค่ะ ขอทบทวนงานของการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ขั้นการปฏิบัติการสอนหนึ่งของภาคการศึกษา หนึ่งทับสองห้าหกสี่ ที่ผ่านมานะคะ นักศึกษาได้ปฏิบัติงานและส่งงานไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มีการปรับเปลี่ยนการส่งงานเล็กน้อย คือมีการงดการจัดทำการศึกษาเด็ก งานการศึกษาเด็กและงานสังคมมิติออกนะคะ เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ที่นักศึกษาไม่ได้พบนักเรียนในชั้นเรียนนะคะ จึงขอให้นักศึกษาส่งแฟ้มสะสมผลงานไปที่อาจารย์นิเทศทั่วไป เพื่อจะได้สามารถประเมินคุณลักษณะการปฏิบัติงาน ปฏิบัติตนของนักศึกษาได้นะคะ พร้อมกับงานวิจัยในชั้นเรียน ส่วนอาจารย์นิเทศประจำหลักสูตรจะดูแลเรื่องสมรรถนะ สมรรถนะทางการสอนของนักศึกษานะคะ ก็จะดูในเรื่องของแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ การสอนของนักศึกษา ซึ่งอาจารย์และโรงเรียนก็จะทยอยส่งงานส่งคะแนนเข้ามาที่ฝ่ายฝึกประสบการณ์นะคะ ตอนวันนี้ก็ก็ส่งเข้ามาบ้างแล้วนะคะ ก็ถ้าโรงเรียนใดได้มีการฝากคะแนนผลการประเมินมากับนักศึกษา ขอให้นักศึกษานำมาส่งที่ฝ่ายฝึกประสบการณ์นะคะ ไม่เก็บไว้ แล้วก็ไม่ต้องเปิดซองดูนะคะ ฝากมายังไงให้กลับมาอย่างนั้นนะคะ ฝ่ายฝึกประสบการณ์จะดูแลให้ในส่วนของนักศึกษาบางท่านที่ยังไม่ได้ทำการลงทะเบียน หรือยังลงทะเบียนเรียนไม่เรียบร้อยของภาคการศึกษา หนึ่งทับสองห้าหกสี่ ที่ผ่านมา กรุณาเร่งดำเนินการนะคะ เพื่อที่ฝ่ายฝึกจะได้ออกผลการเรียนให้ตามระบบของมหาวิทยาลัยได้ต่อไปนะคะ เดี๋ยวช่วงต่อไปนะคะ จะเป็นการปฐมนิเทศ การฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ขั้นการปฏิบัติการสอนสองนะคะ ซึ่งนักศึกษาจะดำเนินการต่อเนื่องในภาคการศึกษาที่ สองพันห้าร้อยหก ภาคการศึกษาที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อไปนะคะ ค่ะ สำหรับการปฐมนิเทศการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ขั้นการปฏิบัติการสอนสองของภาคการศึกษาที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการฝึกปฏิบัติการต่อเนื่องนะคะ นักศึกษาจะฝึกปฏิบัติการในโรงเรียนเดิมนะคะ แล้วก็อาจารย์นิเทศทั่วไปและอาจารย์นิเทศประจำหลักสูตรที่ดูแลนักศึกษาก็จะเป็นท่านเดิม นะคะ ขอให้นักศึกษาดำเนินการต่อเนื่องเลย ทีนี้กำหนดการสำคัญที่นักศึกษาพึงทราบนะคะปฏิทินการฝึกนะคะ ซึ่งอันนี้ครูจะลงให้ใน Facebook ของฝ่ายฝึกประสบการณ์นะคะ ไปสามารถอ่านตามอ่านรายละเอียดดูได้ ขอย้ำกำหนดการสำคัญสำคัญเพียงแค่เล็กน้อยนะคะ นักศึกษาจะต้องส่งหัวหน้าหน่วยนะคะ มารับหนังสือส่งตัวใบลงเวลาแล้วก็แบบประเมินเช่นเดิมนะคะ เป็นหนังสือส่งตัวแล้วก็ใบลงเวลาและแบบประเมินของ ภาคการศึกษาที่ สองทับสองห้าหกสี่ นะคะ นักศึกษาสามารถมารับได้ในช่วง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้นะคะ ในเวลาทำการราชการนะคะ รับได้ที่คุณณัฐนันท์คณะครุศาสตร์เช่นเดิม ส่งเฉพาะหัวหน้าหน่วยเข้ามานะคะ ไม่ต้องมาทั้งหมดนะคะ แล้วก็ถ้าไม่ไม่มีหน่วยไหนไม่มีนักศึกษาเข้ามารับก็จะมีการโทรตามเช่นเดิมนะคะ นักศึกษาเข้าปฏิบัติงานเมื่อไหร่ ทีนี้ครูไม่แน่ใจว่าบางโรงเรียนอาจจะเปิดไม่พร้อมกันนะคะ ด้วยความที่เป็นการฝึกปฏิบัติการต่อเนื่อง นักศึกษายังฝึกอยู่ในโรงเรียนเดิม ฉะนั้นขอให้สอบถามกับโรงเรียนนะคะ ว่าจะให้นักศึกษามาเมื่อไหร่นะคะ โดยปกติก็จะเป็นช่วงหนึ่งพฤศจิกายนนะคะ ที่เริ่มเปิดเทอมปกติ นักศึกษาจะฝึกปฏิบัติงานไปจนจบภาคการศึกษาของโรงเรียนนะคะ ฝึกปฏิบัติงานไปจนจบภาคการศึกษาของโรงเรียน เพียงแต่ว่าเราจะขออนุญาตว่ามีการส่งงานก่อนจบภาคการศึกษา เพื่อเราจะได้รีบดำเนินการ ประเมินการปฏิบัติงานฝึกประสบการณ์วิชาชีพให้นักศึกษาได้ทัน แต่ว่าตัวนักศึกษายังฝึกปฏิบัติงานอยู่ในโรงเรียนนะคะ ฉะนั้นครูไม่แน่ใจว่าบางโรงเรียนจะเปิดจะปิดไม่พร้อมกัน ตรงส่วนนี้ขอให้นักศึกษาตรวจสอบกับทางโรงเรียนที่ฝึกประสบการณ์ด้วยนะคะ กำหนดการสัมมนากลางภาคของเราของเทอมหน้านะคะ สองทับสองห้าหกสี่ ก็จะเป็นช่วงมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ การเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็จะแจ้งให้ทราบล่วงหน้านะคะ ติดตามใน Facebook เช่นเดิม กำหนดการส่งงานนะคะ กำหนดการส่งงานก็จะเป็นช่วงมีนาคม หนึ่งถึงสี่ มีนาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่งนักศึกษาจะส่งงาน แล้วก็โรงเรียนก็จะทยอยส่งคะแนนการประเมินมาให้ โรงเรียนอาจจะเก็บใบลงเวลา ใบลงเวลาทำงานของนักศึกษาไว้ก่อนได้นะคะ แต่ขอให้ส่งแบบประเมินเข้ามา อันนี้เราจะแจ้งไปที่โรงเรียนตั้งแต่ออกหนังสือส่งตัวไปให้ งานสัมมนาปลายภาคนะคะ ของเทอมสองนะคะ สองทับสองห้าหกสี่ ก็จะเป็น สอง มีนาคมนะคะ สองพันห้าร้อยห หกสิบห้า ซึ่งนักศึกษาจะต้องแสดงผลงานนะคะ หรือจัดนิทรรศการนะคะ ปกติเราจะไปจัดกันที่หอประชุมสิริลำไพพันธ์นะคะ ทีนี้ครูตอบไม่ได้ว่าเทอมหน้าจะสามารถมารวมพลกันได้ไหม หรือจะปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดงานอย่างไร ขอให้นักศึกษาติดตามนะคะ แต่นักศึกษาจะต้องมีการแสดงผลงาน ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง นะคะ ขอให้เตรียมตัวไว้ด้วย ซึ่งปีที่ผ่านมานักศึกษาก็ได้เห็นจากการที่รุ่นพี่เราเข้ามานำเสนอแล้วนะคะ ทีนี้งานที่ต้องส่งในเทอมหน้าก็จะเป็นงานปกติ คาดว่านักเรียนคงจะมาเรียนปกติแล้วล่ะค่ะนะคะ ฉะนั้นงานที่นักศึกษาจะส่งอาจารย์นิเทศทั่วไปก็จะครบถ้วนนะคะ ก็คือทั้งงานวิจัยในชั้นเรียน งานการศึกษาเด็กรายบุคคล การทำสังคมมิติ รวมทั้งมีงานที่เพิ่มขึ้นมาคืองานโครงการทางวิชาการนะคะ นักศึกษาสามารถทำโครงการทางวิชาการเป็นรายสาขาที่อยู่ในโรงเรียนเดียวกันก็ได้ หรือจะทำร่วมกันทั้งโรงเรียนก็ได้ นะคะ หรือจะทำเฉพาะแยกเขาเรียกอะไรแยกแยกหน่วยแบบ อย่างอนุบาลจันทบุรีเขามีวิทยาเขตนะคะแยกวิทยาเขตตลาดวิทยาเขตพระยืนก็แยกกันไปได้นะคะ หรือจะทำเป็นโครงการเดี่ยวรายบุคคลก็ได้ นะคะ นักศึกษาสามารถปรึกษาโครงการทางวิชาการร่วมกับทางโรงเรียน และใช้โครงการที่ทำร่วมกับโรงเรียนได้ แต่ขอให้เป็นโครงการทางวิชาการนะคะ ส่วนอาจารย์นิเทศประจำหลักสูตรครั้งนี้นักศึกษา จะส่ง แฟ้มสะสมผลงาน แล้วก็แผนการจัดการเรียนรู้ไปที่อาจารย์นิเทศประจำหลักสูตร นะคะ คราวนี้จะส่งแฟ้มสะสมผลงานไปที่อาจารย์นิเทศประจำหลักสูตรแล้วนะคะ เพราะอาจารย์นิเทศทั่วไปก็จะดูแลนักศึกษาในหลายงานแล้ว นะคะ ค่ะ กิจกรรมที่ขอย้ำก็คือเรื่องของการมารับแบบประเมินผล นะคะ ใบลงเวลาแบบประเมินผลหนังสือส่งตัวของเทอมสองนะคะ ถึงไปโรงเรียนเดิมก็ยังต้องส่งตัวใหม่ค่ะ เพราะนักศึกษามีการลงทะเบียนเรียน นะคะ ในวิชาใหม่ก็คือ หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าแปดศูนย์สอง นะคะ ก็กรุณาส่งหัวหน้าหน่วยเข้ามารับด้วย ครูขอย้ำเตือนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการลงทะเบียนเรียนรายวิชา ใน สองทับสองห้าหกสี่ อย่าลืมลงทะเบียนนะคะ ด้วยความที่นักศึกษาไม่อยู่ในมหาวิทยาลัย ถ้านักศึกษาลงทะเบียนเรียนตามแผนการเรียนก็จะไม่เป็นปัญหา แต่นักศึกษาบางท่านเป็นการลงเพิ่มนะคะ ขอให้ติดตามและดำเนินการลงทะเบียนเรียนให้เรียบร้อยนะคะ เพราะจะมีผลอย่างมากกับการส่งผลการเรียนนะคะ โดยเฉพาะในภาคการศึกษาที่สอง นะคะ ซึ่งจะมีความเร่งรัดมากกว่าภาคการศึกษาที่หนึ่งค่ะ ค่ะ แล้วก็ติดตามข่าวสารการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูนะคะ จากทาง Facebook ซึ่งจะมีการแจ้งการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดให้ทราบเป็นระยะระยะต่อไปนะคะ ช่วงต่อไปครูจะพูดถึงการลงทะเบียนเข้ารับฟังการสัมมนาปลายภาคและการปฐมนิเทศในวันนี้ในช่วงต่อไปค่ะ การลงทะเบียนสัมมนาปลายภาคของ หนึ่งทับสองห้าหกสี่ และการลงทะเบียนปฐมนิเทศของ สองทับสองห้าหกสี่ นะคะ จะลงทะเบียนครั้งเดียวกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวต่อไปครูจะเปิด คิว อาร์ Code นะคะ ลิงก์สำหรับการลงทะเบียนให้ ขอให้นักศึกษาเข้าลงทะเบียนโดยแจ้งข้อมูลให้เรียบร้อยครบถ้วนนะคะ เริ่มลงทะเบียนได้หลังจากที่คุณดูคลิปนี้จบแล้วเท่านั้นนะคะ ซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ หลังคลิปจบจนถึงนะคะ วันศุกร์ที่ แปด ตุลาคมนะคะ ช่วง สี่โมงครึ่งนะคะ สิบหกจุดสามศูนย์ น ขอให้นักศึกษาใช้อีเมล RBRU ในการลงทะเบียนเท่านั้นนะคะ และตรวจสอบให้เรียบร้อยว่าเราได้ลงทะเบียนครบถ้วนแล้วนะคะ แล้วก็นักศึกษาสามารถใช้อีเมลเข้าลงทะเบียนได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะคะ ฉะนั้นจะกรอกข้อมูลอะไรกรุณาตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนกดส่งนะคะ ขอให้นักศึกษาลงทะเบียนให้เรียบร้อยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการเข้าฟังสัมมนาแล้วก็การปฐมนิเทศรับทราบข้อมูลการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ